เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราลงของที่เป็นสีเข้มๆก่อน สีก็จะไป ไปผสมกับสีอ่อน ลงพื้นน้ำ แล้วก็ลงท้องฟ้าท้อง สวัสดีครับทุกๆคนที่รับชมอยู่นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาวาดภาพ ด้วยลายเส้นปากกาและก็สีไม้ระบายน้ำนะครับ ภาพที่วาดวันนี้ก็เป็นภาพทัชมาฮาล มงกุฎแห่งราชวังแห่งประเทศอินเดีย นะครับ ก็เริ่มต้นก็จะ ลากเส้นในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ลากเส้นตัวอาคารนะครับ ใช้การวาดแบบร่างแบบคร่าวๆโดยการใช้มือ แล้วก็ปากกานะครับโดยไม่ใช้ไม่ใช้ เครื่องมือในการวัดใดๆ ก็ใช้ในการใช้มือในการร่างเบาๆก่อนค่อยๆขึ้นรูปโครงไปเรื่อยๆนะครับ ทัชมาฮาลเนี่ยเป็น มรดกโลก นะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับซึ่งสร้างด้วย หินอ่อนสีงาช้าง ตั้งอยู่ที่เมืองอัคระรัฐอุตตรประเทศอินเดีย ก็ข้างบนก็มีโดมแบบมัสยิดนะครับ TajMahal เนี่ยสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสองโดยจักรพรรดิโมกุล จักรพรรดิ ชาซาอัน เพื่อเป็นที่ตั้งศพของพระสนมเอก ก็ขึ้นเป็นโดมนะครับแล้วก็ มีตัวอาคาร ก็วาดเป็นลายเส้นเบาๆก่อนเมื่อเรามั่นใจแล้วเราก็ค่อยลงเส้นที่หนาทึบ ก็มีประตูมีหน้าต่างแล้วก็มีลวดลายวิจิตรศิลป์สวยงามมากมาย ทัชมาฮาลเนี่ยเป็นมรดกโลกของยูเนสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ซึ่งมีความสวยงามทางด้านศิลปะ สถาปัตยกรรม มีผู้เดินทางไปชมเนี่ยก็ประมาณปีละ เจ็ดถึงแปด ล้านคนเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เป็นโดมอีก สองข้างที่ตั้งตระหง่านอยู่ ก็ลงเป็นลายเส้นปากกาไปเรื่อยๆ วาดไปตามที่เราเห็นโดยที่ไม่เน้น รายละเอียดมากมายนัก ด้านหน้าก็เป็นสระน้ำซึ่งมีเงาตกทอดของ ตัวอาคาร ก็วาดเงา ลางๆ แล้วด้านข้างก็มีต้นสนที่เป็นแนว เรียงราย ถูกตัดให้เป็นรูปทรง ที่มีความสวยงาม เมื่อร่างแบบเสร็จแล้วก็นำสีมา สีที่ใช้ก็เป็นสีไม้ระบายน้ำ เริ่มต้นก็เอาสีอ่อนๆ เป็นสีน้ำตาลอ่อนที่สุดมาลง แสงแบบคร่าวๆ ทั้งหมดทั้งตัวอาคารเลย ต่อมาก็สีเข้มขึ้นมานิดนึง เป็นสีเหลือง ก็ลงในส่วนที่ได้รับแสง แล้วก็ เอาสีเทามาลงในส่วนของเงา ซึ่ง ด้านซ้ายมือก็จะ เป็นเงา ด้านขวามือก็แสงก็จะเข้ามา ก็ลงเป็นเงาแบบคร่าวๆ ต่อมาสีฟ้าก็เป็นเงาบรรยากาศ ก็มาลง เพื่อให้มันกลืนกับท้องฟ้าอีกทีหนึ่ง รวมทั้งผิวน้ำด้วย แล้วก็สุดท้ายก็จะใช้สีดำ สี สีดำเป็นสี ที่เน้นในส่วนของเงา แล้วก็เอาสีเขียวมาลงเป็น พุ่มไม้ พุ่มไม้ก็จะไม่ใช้สีเขียวอ่อน เพราะว่าเป็นพุ่มไม้ที่ ดูมีความทึบ ไม่เน้นรายละเอียดมากนัก เมื่อพร้อมแล้วทุกอย่างเสร็จแล้วก็ลงสีท้องฟ้าเลย ท้องฟ้าครั้งนี้ก็จะใช้สีน้ำเงินบนสุด แล้วก็ ครอบทับระบายทับด้วยสี ม่วง ม่วงเข้มเพื่อให้ท้องฟ้าด้านบนมีความเข้มข้น แล้วก็ด้านล่างก็เอาสีฟ้ามาเกลี่ย เกลี่ยให้จางลงมาเรื่อยๆ จากเข้มมาจาง รวมทั้งพื้นน้ำด้วย เมื่อเกลี่ยสีเสร็จแล้วก็เตรียมน้ำ แล้วก็เตรียมพู่กัน แล้วก็เตรียมผ้า แล้วก็จุ่มน้ำ มาเกลี่ยสี ให้มันเรียบ น้ำที่เกินก็เช็ดด้วยผ้า ใช้น้ำพอดีพอดีแล้วก็มาเกลี่ย สีก็จะกลืนเข้าหากัน เริ่ม ลงน้ำจากสีที่เป็นสีอ่อนๆก่อน เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราลงของที่เป็นสีเข้มๆก่อน สีก็จะไป ไปผสมกับสีอ่อน ลงพื้นน้ำ แล้วก็ลงท้องฟ้า ท้องฟ้าจะได้เห็นได้ว่าเมื่อโดนน้ำเนี่ยมันก็จะเริ่มมีสีที่ มีความเข้มข้นมากขึ้น พื้นน้ำ แล้วก็ลงสีที่เป็นสีทึบ เมื่อพอใจแล้วก็ ลอกเทปออกมาดู ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม อย่าลืม ฝากกด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็ใครมีความคิดเห็น เสนอแนะเพิ่มเติมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่าง สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ